สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gulf On Tour นะคะ
Gulf On Tour
ครั้งนี้เป็น EP 3 แล้วค่ะ วันนี้เรามาแปลกใหม่กว่าเดิมนะ เรามาร้านรถมอเตอร์ไซค์ชื่อร้านอะไรคะต้น
Mottar Motorcycle ครับ
Mottar Motorcycle นะคะ อยู่แถวศรีด่าน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่แถวนี้มาใช้บริการที่นี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวจะให้ทางน้องต้นนะคะ
ใช่ครับ
พาเข้าชมภายในบริเวณร้านว่าที่นี่เขารับบริการอะไรบ้าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไหมซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ไหมหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องต้นพาไปนะคะ ไปเลย
ไปเล ย ครับผมและต้นก็ได้เข้ามาที่ shop แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มาพบกับพี่ที่ดูแล shop นี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผม โอเว่นนะครับโอเว่นจากร้าน Mottar Motorcycle ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องถามพี่โอเว่นก่อนนะครับว่า shop แห่งนี้ทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็มีบริการอะไรบ้างตกแต่งอะไรบ้างเงี้ยครับ
ครับ ครับที่นี่เราเป็นร้านเวสป้านะครับเราทำ New Vespa แบบ100%เลย ที่นี่เรามีทั้งเช็คระยะซ่อมบำรุงตกแต่งเคลมประกันข้อทำสีทุกอย่างเลยครับก็คือเรียกว่าครบวงจรเลยนะครับ
อืม อืม นอกจากเวสป้าแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นพี่ service ไหมครับ
มีครับก็มีเข้ามานะครับอย่างตระกูลพวก Cub House อะไรอย่างเงี้ยหรือพวก Triumph Ducati เนี่ยก็มีเข้ามานะครับก็คือเราอาจจะ
อืม อืม
มีการแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอะไรอย่างเงี้ยหรือมาติดตั้งอะไรเบื้องต้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยทำให้ได้ครับแต่ต้องนัดแนะกันเข้ามาเพราะว่าที่นี่เราลูกค้าเวสป้าเยอะ
อืม
ครับเราก็ต้องเอา
อ๋อ เวป
ดูแลลูกค้าเวสป้าของเราก่อน
อ๋อแสดงว่าหลักๆที่นี่ก็คือเวปป้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่นอกจากว่า service แล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือใช้ของผลิตภัณฑ์
ครับ กัฟครับกัฟเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเราเลยครับ
อืม
ก็ตัวนี้เนี่ยทั้งราคาเองทั้งคุณภาพเองเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยทั้งเรื่องราคาที่มันไม่สูงเกินไปทั้งคุณภาพที่เกินราคาเลยผมบอกเลยแล้วก็กัฟซินแท็กเนี่ย
อืม อืม
ทำไมเราถึงเลือกซินแท็ก 10W40 หลายๆคนเนี่ยที่เคยได้ทดลองใช้กัฟมานะครับที่ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์วางใจกับของกัฟดีกว่าผมเรียกแบบนี้
ครับ
ครับหลายๆคนเนี่ยพอได้มาทดลองใช้ Syntrax ตามคำแนะนำที่เราแนะนำไปที่เราทดลองนะครับก็คือว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือ พอถึงช่วงการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยน้ำมันปัญหาของน้ำมันเครื่องในระบบที่มันหายไปมาก มากเกินกว่าที่มันควรนะครับ
อืมครับ
ซึ่งถ้ามันมากในแง่ของ ในเชิงปริมาณที่มันหายไปเกินครึ่งเนี่ยมันจะส่งผลเสีย
อืม
คราวนี้พอน้ำมันตัวนี้ Syntrax ที่เปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเท่าที่ผม test เนี่ย เส้นกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยจนไปกลับออกมาเนี่ย
อืม
ผมเรียกว่าน้ำมันเนี่ยทั้งสีและกลิ่นรวมถึงในเชิงปริมาณเนี่ย เรียกว่าดีเลยครับ
อืม
ปริมาณน้ำมันเนี่ยไม่หายเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของชั้นฟิล์มก็ยังดีอยู่ ผม test เนี่ยไปกลับ1,000
อืม
กว่ากิโลนะครับแบบไม่ยกคันเร่ง
อืม
หมายความว่าถ้าผม test ให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย เรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันธรรมดาขี่ใช้งานส่งแฟนส่งลูกไปทำงานอะไรหรือต่างๆหรือว่าขี่เล่นซื้อกับข้าวไปคาเฟ่เนี่ยหายห่วงแน่นอนหายห่วงเป็นปลิดทิ้งเลยสบายใจได้เลยครับ
หายห่วง อืม เพราะว่ากรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
ใช่ครับก็ไปกลับประมาณ 1,600 ถึง
โอ้โห
1,700 กิโลครับ
โอ้เพราะว่าเวสป้าเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า
ครับ
รถเนี่ยเป็นเหล็กทั้งคันเนาะ
เป็นทั้งคันครับ
เพราะว่าพอเวลาอุณหภูมิความร้อนเนี่ยพอเวลาสูงแล้วเนี่ยมันเหมือนมันจะยิ่งสูงกว่ารถทั่วๆไปนะ
ครับ ครับ สูงครับก็คืออุณหภูมิภายในห้องเครื่องเนี่ยเมื่อเราใช้งาน รอบสูงตลอดเวลาเนี่ยอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็น LX S Sprint Primavera โดยเฉพาะ GTS นะครับอุณหภูมิว่ากันแตะ100องศา
ครับ
ใน GTS 300เนี่ยอุณหภูมิว่ากันที่100องศาบวกลบเลยตลอดเวลาเลยเวลาเราใช้งานหมายความว่าอุณหภูมิในขนาดนี้มันเป็นตัวชี้วัดเลยว่าน้ำมันเครื่องที่ใช้อยู่เนี่ย
เอาอยู่หรือเปล่า
เอาอยู่หรือเปล่า
นั่นใช่ครับ
ครับคุณภาพดีพอหรือเปล่าครับ ครับ
อ๋อก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็เลยมาเลือกใช้กัฟซินแท็กตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้มันเป็น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
fully ด้วย
เป็น fully synthetic ด้วยครับ
แล้วก็นอกจากจะเป็น เวสป้าที่ service แล้ว มีเคลมประกันมีทำสีด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าผมเห็นแถบสีแล้วก็มีขายอะไหล่ด้วย
ครับ มีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอะไหล่นี่ก็คือนำเข้ามาเองใช่ไหมครับ
นำเข้าครับเราทั้งในส่วนของอะไหล่ศูนย์นะครับเราก็มีสต็อกอะไหล่ศูนย์แท้นะครับลูกค้าเข้ามามีปัญหาเรื่องตัวรถเรื่องต้องการซ่อมบำรุงเรามีอะไหล่เลยนะครับไม่ต้องมีการรออะไหล่แล้วก็ในส่วนของของแต่งเนี่ยเรามีทั้งของไต้หวันของเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสต่างๆเนี่ย
อืม อืม
เรามีให้เลือกครบครันเลยครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเป็น GTS เข้ามาหาเราเนี่ย หลายคนบ่นกันว่าไปหลายๆที่ไม่มีของแต่ง GTS เราแนะนำเลยครับที่นี่เราครบวงจรเรื่อง
อืม
GTS แน่นอนฮะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยครับ
ครับก็พี่บอกว่าไม่ได้เข้ามาซื้อก็ไม่เป็นไรเข้ามาพูดคุยคำแนะนำ
ใช่ครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับสอบถามผมแบบตรงไปตรงมาทั้งในแง่ของของแต่งหรือในแง่ของการดูแลรถหรือว่าการใช้งานรถเนี่ยถามผมได้ทุกอย่างเลยนะครับผมมีคำตอบแบบตรืงไปตรงมาแล้วก็
อ ม
อย่างน้อยลูกค้ากลับไปจะได้ของแต่งติดรถไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มีข้อมูลความรู้ไปเสริมให้กับตัวเราเองแน่นอนครับ
งั้นอยากให้พี่ชวน คนที่ขับเวสป้าหรือรถอื่นๆที่ยังไม่ได้เปิดใช้กัฟเนี่ยอยากเชิญชวนเขาให้ลองดูไหมครับ
ครับ ก็ ของดีต้องบอกต่อนะครับ
ก
ครับผม็
ของดีต้องบอกต่อนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
แนะนำเลยว่า ผมอยากฝากกัฟเนี่ยเป็นทางเลือกเนาะเป็นทางเลือกของคนที่กำลังมองหาน้ำมันเครื่องดีๆสักแบรนด์หนึ่งที่ตอนนี้บางคนอาจจะเป็นมือใหม่ที่ยังว่าเราไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องไหนดี เราไปเจอที่ไหนใครก็บอกว่าดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากลองเองไม่อยากมีผลเสียกับที่รถเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยว่ากัฟเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ด้วยราคาที่จับต้องง่ายอย่างเงี้ยลิตรหนึ่งอยู่450บาทเอง
โอ้โหไม่แพงเลย
ผมคิดว่าใช่ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยใครๆก็ซื้อได้ แล้วก็ได้ทดลองใช้กันได้
450 บาท คือปกป้องรักษารถที่คุณรักมันคุ้มเกินคุ้มนะครับเพราะว่าที่นี่คือ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
test มาแล้วแล้วก็
ครับ
มีแง่คิดให้คำปรึกษาลูกค้าได้ทุกด้าน
ครับ ครับ
มาที่นี่ก็คือจบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลี่ยนถ่าย service หรือซ่อมบำรุง
ครับ ครับ
พี่พร้อมให้คำปรึกษาได้ตลอดแล้วก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรเรามานั่งพูดคุยในเรื่องของปัญหารถกันได้นะครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ ได้ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงอยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่าลูกค้าจะมาใช้บริการที่นี่มายังไงติดต่อที่เบอร์ไหนนะครับ
ได้เลยครับ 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 ร้าน Mottar Motorcycle เรานะครับตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับอยู่ซอยศรีด่าน11ลูกค้าขี่เข้ามาในซอยแค่50เมตรเองขวามือจะมีลานกว้างๆนะครับเลี้ยวเข้ามาได้สุดเลยข้างในเราเนี่ยเป็นพื้นที่ของร้านเราทั้งหมดเลยครับมีลานจอดรถด้านหน้ามีคาเฟ่ระหว่างที่เอารถเข้ามา
อืม
service หรือมาตกแต่งเนี่ย นั่งรอที่คาเฟ่ทานกาแฟสั่งอาหารทานรอได้เลยครับ
อืม
แล้วก็ฝากร้าน Mottar Motorcycle ด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาหรือ อยู่ไกลขนาดไหนถ้าอยากพบเจอกับเราอยากมาเห็นตัวตนของเราเรียนเชิญนะครับมอต้ามอเตอร์ไซค์ยินดีครับ
ครับ ครับยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากๆครับที่มาให้ข้อมูลนะครับโอเคครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณที่แวะมาครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ทางน้องต้นนะคะ ได้พาชมบรรยากาศภายในร้านของ Mottar Motorcycle แล้ว รวมทั้งสัมภาษณ์กับคุณโอเว่นซึ่งเป็นผู้จัดการร้านด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงเพื่อนๆอยู่แถวศรีด่าน หรืออยู่แถวศรีนครินทร์มาใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ได้เลยนะคะแล้วต่อไป
ครับ
EP ไหนน้องต้นจะพาไปที่ไหนอีก หรือว่าทาง Gulf จะพาไปที่ไหนอีกนะคะ ติดตามในเพจ Gulf Oil Thailand ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้รายการ Gulf on Tour นะคะ
ครับ ออนทัวร์
EP 3 นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้ ถ้ายังไงติดตามชมใน EP ต่อไปได้เลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ
ครับ